ข่าวดีซีทัชรับผลิตแมส โอ อี เอ็ม หน้ากากฆ่าเชื้อไวรัสและป้องกันแบคทีเรียลดการเกิดสิววันนี้ร้านค้าหรือองค์กรท่านใดที่ต้องการจะผลิตหน้ากากฆ่าเชื้อได้ เรากำลังเปิดรับสกรีนโลโก้องค์กรบริษัท รวมถึง โอ อี เอ็ม ต่างๆ การันตีด้วยยอดขายมากกว่า หนึ่ง ล้านบาท ภายในระยะเวลาน้อยกว่า หนึ่ง เดือน และยังส่งออกมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก เรามาดูกันนะครับ ปัจจุบันมีแบรนด์ที่ผลิตโลโก้กับเรามากกว่า ยี่สิบ แบรนด์ ซีทัชแมสแตกต่างจากหน้ากากทั่วไปยังไง หน้ากากของเราสามารถฆ่าเชื้อไวรัสที่มาตกบนพื้นผิวได้มากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรามีผลทดสอบรองรับสถาบัน VISMEDRI ประเทศอิตาลี และในเมืองไทยเรายังส่งสถาบันพระจอมเกล้าสามารถฆ่าเชื้ออีโคไลหรือแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน และยังรับรองการปลอดภัยจาก BOKEN ปลอดภัยต่อเด็กเล็กด้วยครับ โดยการที่ ซีทัช Mask สามารถทำความสะอาดตัวเองได้ทำให้หน้ากากสามารถใช้งานมากถึง หนึ่ง ปี เจ็ด วันแล้วค่อยซัก ซึ่งถ้าเทียบกับหน้ากากอนามัยทั่วไปตกวันละ สอง บาท ในขณะที่ ซีทัช Mask ตกเพียงวันละ ห้าสิบ สตางค์ คุ้มค่ามากกว่า สี่ เท่า รู้ไหมครับ หน้ากากผ้าสามารถป้องกันเชื้อไวรัสพันธุ์ใหม่ได้เพียงแค่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่ ซีทัช Mask สามารถป้องกันได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ออกแบบฟรี พิเศษโปรโมชั่นเฉพาะเดือนนี้เท่านั้น สั่งผลิตระยะเวลาเพียง เจ็ดถึงสิบสี่ วัน องค์กรได้ภาพลักษณ์รวมถึงความคุ้มค่า ในขณะที่พนักงานได้รับความปลอดภัย สามารถติดต่อได้ภายใต้คอนแทคนี้นะครับ มาเป็นครอบครัวซีทัชด้วยกันนะครับ